วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ สมพงษ์อุมวันอยู่ในสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
เช้าวันจันทร์ที่ <coughs> ขอไปครับที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีเดย์และสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 1ในภาคเรียนที่ 2 ของสพฐนะครับโรงเรียนทั่วประเทศนะครับก็ทำการขอเปิดอย่างเป็นทางการก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละจังหวัดนะครับว่าจะสามารถเปิดเรียนได้หรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมเรานะครับก็คงจะเปิดเรียนนะครับในระบบออนไลน์ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าคงต้องรอมติที่ประชุมของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดก่อนนะครับถ้ารู้ผลอย่างไรก็คงจะได้เปิด onsite กันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ตอนนี้ก็ จะเปิดแบบ on air ออนไลน์ไปก่อนนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ปฏิบัติตาม คำสั่งนะครับของ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่ได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับลงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะครับเรื่องของการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะครับโดยมีหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตและก็ โรงเรียนนะครับในการที่จะมีแนวปฏิบัติในระหว่างการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับซึ่งหนังสือดังกล่าวก็ได้มีแนวปฏิบัติให้กับโรงเรียนก็เขตพื้นที่แจ้งให้กับโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือปฏิบัติตามนั้นกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 นี้ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะมีโครงการเด่นๆก็คือเรื่องการเดินหน้าเรื่อง โครงการวิจัยและนำร่องทดลองใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 คือระดับประถมต้นนะครับในปี 2564 นี้นะครับโดยโรงเรียนที่จะเป็นโรงเรียนนำร่องที่จะใช้หลักสูตร สมรรถนะในครั้งนี้นะครับก็มีทั้งหมด 8 จังหวัดด้วยกันนะครับ 8 จังหวัด 261 โรงเรียนใน 8 จังหวัดนั้นมีจังหวัดใดบ้างก็มีเชียงใหม่กาญจนบุรีศรีสะเกษ ระยองสตูลปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับซึ่งก็จะเป็นการทดลองใช้หลักสูตรสมรรถนะในครั้งนี้นะครับซึ่งการดำเนินการครั้งนี้ก็มีกระแสคัดค้านหลาย หลายที่หลายแห่งนะครับเพราะว่าบางแห่งบางพื้นที่ก็มีเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่ก็ยัง มีการคัดค้านกันอยู่แต่ว่าทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ากดปุ่มเดินหน้าแล้วก็ขอให้เดินหน้าต่อไปอันนี้ก็คือเรื่องของ การเดินหน้าของกระทรวงศึกษาธิการนะครับจากครุสภาบ้างนะครับตอนนี้ทางท่านดร.ดิษกุลเกษมสวัสดิ์เลขาธิการครุสภานะครับก็ได้เผยบอกว่าสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการครุสภานะครับก็ได้ลงนามเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมในเรื่องการประกาศ สรรหากรรมการครุสภานะครับ เพื่อที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการครุสภานะครับซึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่มีอายุ ไม่น้อยกว่า 35 ปีบริบูรณ์แล้วก็ไม่เกิน 65 ปีและก็มีความรู้ความสามารถในกิจการของครุสภาก็สามารถไปสมัครเป็น รองเลขาธิการครุสภาได้นะครับโดยเปิดรับสมัครช่วงของวันที่ 9 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ในวันเวลาราชการนะครับซึ่งสมัครได้2วิธีก็คือสมัครด้วยตนเองและสมัครโดยลงทะเบียนด่วน EMS จากหน้าซองถึง สำนักงานเลขาธิการครุสภานะครับก็ดูรายละเอียดได้ใน แฟ้มของครุสภากันแล้วกันนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับทางท่านสุพจน์ส่งเสริมแจ้งข่าวมาบอกว่าจากการประชุมของคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ ประกาศมอบคัดเลือกนะครับมอบงานให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคณะกรรมการชุดที่ 33 นะครับก็ประกอบด้วยทางท่านสิริชัยใจราชเป็นประธานกรรมการนายพนุมาตรกิติศรีวรพันธ์เป็นรองคนที่1นะครับนายวัฒนาใจราชเป็นรองประธานคนที่2และก็มีท่านสุทัศน์วังกธาตุครับเป็นกรรมการและเลขานุการโดยมีท่านสุพจน์ส่งเสริมเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับวันนี้หมดเวลาเอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ รายงาน5ที่สำหรับเพื่อนครูวันนี้วันที่
คุณชาทิพย์ รุจนะเสรีครับผู้ว่าราชการจังหวัด
1แล้วเนาะวันนี้วันที่ 1แล้ววันที่1แล้ว
นครพนมของเรา ท่าน
นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเรียนนะลูกหลานเนาะยังไม่ได้เปิดเรียนเด้อนะครับ ก็เรียนออนไลน์ on air on demand on hand ไปก่อนนะลูกเด้อนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ <coughs> เรื่องของโควิดนี่ก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมยังไม่ชัดเจน นะครับ กระแสทางอำเภอศรีสงครามเราเนี่ยก็มีการติดเชื้อนะครับ การจะออกประเมินก็ต้องเลื่อนก่อนใช่ไหมท่านหมอสมจิตนะครับ ก็เลื่อนไปก่อน เลื่อนเพื่อความสะดวกความสวยงามใช่ไหม นะครับคณะกรรมการต่อไปก็จะไม่มีฝ่ายปกครองนะครับก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะออกประเมินนะครับเพื่อความพร้อม นะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณหมอบอกว่าเป็นไงคะ เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะครับใครที่ฉีดวัคซีนก็โอเค นะครับก็เร่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวัคซีนก็มีให้ มีมาเยอะๆก็แล้วกันใช่ไหม <laughs> มีมาเยอะๆก็แล้วกัน <coughs> นะครับนอกจากนั้นแล้วกฐินเมื่อวานนี้ลุงเครือนะครับบ้านนาเดือเนาะกฐินเรียบร้อยไปแล้วเด้อนะครับให้คุณครูบุญชูใจใสไปแทนเมื่อวานในตัวแทนนะครับบริจาคไปแล้วได้พันกว่าบาทเนาะบุญชูเนาะ นะครับอ้าวก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของเรานอกจากนั้นแล้วทีมงานของเราเมื่อวานนี้ก็ยังไปส่งนะครับน้องเจนครูเจนณภัสนันพิมพ์จันนาที่สกลนครเนาะ นะครับส่งถึงที่แล้วเด้อครูเจนเด้อ นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปก็เป็นการรอเอกสารเนาะเมื่อมีคำสั่งย้ายมาก็ต้องมีการมอบหมายงานมีอะไรต่างก็คงจะเรียบร้อย ในส่วนของกกต.นะครับตอนนี้ท้องถิ่นนะครับท่านผู้ในการเลือกตั้งนะครับก็คือท่านปลัด อบต.ได้ประกาศแล้วนะครับหน่วยเลือกตั้งไหนอยู่ตรงไหนหมู่ไหนอยู่ตรงไหนรวมทั้งผู้ที่สมัครนายกนะครับแล้วก็ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกสอบต.นะครับประกาศแล้วนะครับแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ประกาศเรียบร้อยนะครับไปดูที่ทำการ บ้านผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะครับสำหรับกกต.นะครับ เรื่องของกีฬานะครับตอนนี้ก็เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ True Bangkok United เสมอหนองบัวพิช นะครับสลับบอล ไฮลักรีโวไทยลีก1การท่าเรือ FC แพ้ชลบุรี FC 1-2 สมุทรปราการซิตี้ชนะ ราชบุรีมิตรผล FC 2-1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากใช่ไหมท่านเนวิน นะครับชนะเมืองทองยูไนเต็ด2-0นะครับส่วนฟุตบอลเมื่อคืนนี้ก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีอยู่นะครับแอสตันวิลล่าก็ยังไม่ฟื้นเลยตัวยังไม่ฟื้นเลย นะครับอันนี้เป็นกีฬานะฮะ พูดถึงกีฬาแล้วนะครับ นักกีฬาที่ ฟุตบอลของอังกฤษที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้เป็นนักกีฬาของชาติอิสลามนะครับก็คืออียิปต์ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่คนที่ไว้หนวดนะครับฟอร์มโอ้ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่3ประตูเลยนะครับเรียกว่าทำแฮตทริกถ้าทำได้ ในแมตช์เดียว3ลูกนี่เขาเรียกว่าแฮตทริก นะครับตอนนี้ประเทศอียิปต์นะครับ ได้บรรจุ อัตชีวประวัติโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับลงในหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษนี่เห็นไหมเขาลุยเลยนะ ชีวประวัติเกียรติประวัติอันสุดยอดนะครับเป็นเกียรติประวัติอันสุดยอดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่ไปเล่น ฟุตบอลให้ทีมลิเวอร์พูลนะฮะฟอร์มร้อนแรงมากเกียรติประวัติก็คือเป็นนักเตะแอฟริกา ที่ ยิงในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด107ประตูแชมป์พรีเมียร์ลีก1สมัยปี2020คือปีที่แล้วเนาะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัย2019ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก2สมัยนักเตะยอดเยี่ยมทวีปแอฟริกาของ BBC 2สมัยนะครับคือปี2017 2018ยิงจุดโทษ ประตูชี้ชะตานาทีสุดท้ายนะครับพาอียิปต์ เข้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2018 นะครับในเกม เจอกับคองโกนะครับทำให้อียิปต์ได้ไปบอลโลกในรอบ 28 ปีโอ้ยนะครับสมควรแล้วนะฮะสมควรแล้วที่เขาบรรจุ ประวัติคนเก่งนะประวัติคนเก่งไว้ใน ทำเนียบของเขานะครับในประวัติในอะไรชาติชนชาติของเขาแหละดีแล้วล่ะ ทีนี้ Facebook นะครับใครที่ เล่น Facebook ตอนนี้นะต้องดูนะถ้าอยากจะเล่นต่อไปนะครับต้องไปทำตาม ที่เขาบอกมานะ ทำตามที่เขาบอกมานะครับไปแก้ไขไปทำอะไรต่างๆขั้นตอนเราก็จะได้ใช้ Facebook ต่อไปถ้าไม่ทำก็จะได้โดนนะจะได้โดนบล็อกนะครับพูดถึง Facebook แล้วนะครับทาง TNN World นะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กซึ่งเป็น ประธานบริษัท Facebook นี่ได้เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อจาก Facebook มาเป็น บริษัท Meta นะครับ Meta หรือว่า Metaverse Metaverse คืออะไรนะฮะเขา TNN World เขาก็สรุปมานะครับ Metaverse คืออะไรทำไมเราถึงต้องสนใจ นะครับ Metaverse ก็คือระบบนิเวศ VR และ AR Virtual Augmented Reality นะครับพื้นที่ดิจิตอลที่คุณสามารถเข้าไปสัมผัสและมีชีวิตนะครับได้ผ่านเทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ VR และก็ความเป็นจริงเสริม AR นะครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกว่านะครับซึ่งเป็น CEO ของ Meta ก็คืออดีตบริษัท Facebook นะบอกว่าเราคือบริษัทที่อยากสร้างเทคโนโลยีเพื่อเชื่อมต่อผู้คนและ Metaverse นะครับเป็นดินแดนแห่งใหม่เหมือนตอนที่เราเพิ่งเริ่มสร้าง Facebook Metaverse นะครับ Metaverse นะครับมีที่มาจากนวนิยาย ชื่อ Snow Crash 1992 นะครับว่าด้วยการใช้ชีวิตเสมือนจริง ในโลกออนไลน์นะครับบางคนเรียกว่า Metaverse นะครับว่าเป็นเกมว่าเป็นโลกแห่งเกม ที่ผู้เล่น มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับเป็นยักษ์ใหญ่ด้านสังคมออนไลน์นะครับกระโดดลงสู่โลกนะครับ Metaverse นะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO ของ Facebook ได้ rebrand สังคมออนไลน์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็น Meta แสดงจุดยืนว่าอนาคตโลกดิจิทัลจะอยู่ในโลกเสมือนจริง นะครับเมตาเวิร์สนะครับบริษัทอื่นๆก็กำลังกระโดดเข้าสู่อุตสาหกรรมเมตาเวิร์สไม่ว่าจะเป็น Microsoft Nvidia eFlix Roblox นะครับ เผยนะครับทิศทางผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมออนไลน์ในโลกเสมือนจริงนะครับแนวคิดการเล่นเกมแบบใหม่ด้วย VR สถานที่ทำงานแบบโลกดิจิทัล ผู้ใช้งานสร้างอวตาร ของตนเองนะครับเพื่อเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวเพื่อนร่วมงาน ในโลกเสมือนจริงจากที่ไหนก็ได้ในโลกการใช้งานเมตาเวิร์สอื่นๆก็จะมีช้อปปิ้งในโลกเสมือนจริงจัดนิทรรศการ NFT ในโลกเสมือนจริงการสัมมนา เปิดตัวผลิตภัณฑ์คอนเสิร์ตที่คุณเข้าไปสัมผัสได้ในรูปแบบอวตารโอ้โห นะครับโลกกำลังก้าวเข้าไปสู่ยุคที่เราจะต้องติดตามนะติดตามอย่างกระชั้นชิดเลยแหละ นะครับถ้าใครอยากไม่ตกเทรนด์โลกนะไม่ตกเทรนด์โลกก็ต้องติดตามนะครับอ้าวอันนี้ก็คือกระแสของโลกนะครับซึ่งเราก็ได้ติดตามต่อเนื่องมาตลอดเลยใช่ไหม นะครับทาง5นาทีสำหรับเพื่อนครูของเราก็นำมาเสริมเติมเต็มเสริมเติมเต็มเสริมเติมเต็มนะครับใน ช่วงหลัง5นาทีสำหรับเพื่อนครู นะครับซึ่งหลายฝ่ายเขาก็บอกมานะครับมิต้านี่เป็นบทใหม่ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในโลกเสมือนจริงโอ้นะฮะโลกทุกวันนี้นี่ นะมันทำได้นะ คือเขาคิดอะไรใช่ไหม เขาคิดอะไรแล้วเขาคิดปุ๊บนะครับแล้วก็คอยคิดค้นอะไรต่างๆไปตลอดเนี่ยมันก็จะพบสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับเอา นะฮะเอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับทางวิทยุก็ดีทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook Live ก็ดีนะครับ วันนี้หลวงพ่อ คติธรรมคำสอนของสมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อานิสงส์ของการเมตตา การเมตตานี้แล โยมจะไปที่ใดทำอะไรย่อมมีอานิสงส์ใครเห็นเขาก็เมตตาเป็นที่รักของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายเข้าใจไหมจ๊ะ อานิสงส์เขาบอกว่าคุณไสยทั้งปวงจะกล้ำกลายโยมไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งเมตตา เมตตาคุณนังอระหังเมตตานะครับเป็นคำสอนของหลวงปู่โตนะครับสมเด็จจันโตสาธุสาธุนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุบวรรณพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ